หมาไทยหลังอานก็แค่หมาพันธุ์ผสมธรรมดาไม่ใช่เหรอ นี่คือความคิดเห็นที่พบบ่อยที่สุดในฟอรัมสัตว์เลี้ยงของอเมริกาเมื่อต้นปี 2024 ถ้าสุนัขไทยเก่งกาจขนาดนั้นจริง ทำไมสมาคมสุนัขนานาชาติถึงไม่ให้การยอมรับอย่างแพร่หลาย แต่แล้วในอีกไม่กี่เดือนต่อมา วิดีโอจากกล้องวงจรปิดในแอตแลนตาเช้าวันที่ 15 มีนาคม 2024 เวลา 15:47 นาทีบนถนนอันเงียบสงบใจกลางเมือง วิลเลียม เจนกินส์ ครูเกษียณอายุ 73 ปี กำลังพาสุนัขไทยหลังอานสีดำของเขาชื่อไทเกอร์เดินเล่น ทันใดนั้น ชายสวมหน้ากากสองคนก็วิ่งออกมาจากซอย คนหนึ่งถือมีด อีกคนถือโล่เหล็ก ส่งกระเป๋าตังมา โจรที่ถือมีดตะคอกอย่างเกรี้ยวกราด วิลเลียมตกใจจนถอยหลังไป ขณะที่เขากำลังจะหยิบกระเป๋าเงินออกมา เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ไทเกอร์ ซึ่งตอนแรกหมอบอยู่อย่างสงบข้างเท้าเจ้าของ กลับพุ่งทะยานไปข้างหน้าราวกับลูกธนู และกระโจนเข้าใส่โจรที่ถือมีด ด้วยความเร็วที่มองตามไม่ทัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แม้แต่อาชญากรผู้ช่ำชองก็ยังไม่ทันตั้งตัว ไทเกอร์กัดเข้าที่ข้อมือของโจรอย่างแม่นยำ แรงกัดมหาศาลทำให้มีดหลุดกระเด็นออกจากมือทันที โจรคนที่สองเห็นดังนั้น จึงพยายามใช้โล่เหล็กฟาดไทเกอร์ แต่สุนัขขนาดกลางที่ดูธรรมดาตัวนี้ กลับแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณการต่อสู้ที่น่าทึ่ง มันหลบการโจมตีได้อย่างคล่องแคล่ว พร้อมกับใช้ลำตัวกระแทกเข้าที่หัวเข่าของโจรทำให้เขาเสียหลักล้มลงกับพื้น เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาเพียง 7 วินาที แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงอย่างแท้จริง คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น หลังจากจัดการโจรทั้งสองคนแล้ว ไทเกอร์ไม่ได้โจมตีต่อ มันไม่เห่า ไม่ไล่ตาม แต่กลับรีบวิ่งไปหาวิลเลียม ใช้จมูกดุนมือของเจ้าของเบาๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัย จากนั้นสุนัขผู้ฉลาดตัวนี้ก็ยืนอยู่ระหว่างวิลเลียมกับโจรที่นอนอยู่บนพื้น ในท่าเตรียมพร้อมระวังภัย จนกระทั่งตำรวจมาถึง วิดีโอจากกล้องวงจรปิดนี้กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน มียอดวิวทะลุ 10 ล้านครั้งภายใน 24 ชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญประหลาดใจที่สุด คือความคิดเห็นของแมรี่แอนเดอร์สัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์พฤติกรรมจาก FBI ฉันวิเคราะห์กรณีสัตว์ปกป้องเจ้าของมาแล้วหลายร้อยเคส แต่พฤติกรรมของสุนัขตัวนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง สังเกตความแม่นยำในการโจมตีของมันสิ มันจู่โจมที่ข้อมือที่ถืออาวุธไม่ใช่ส่วนอื่น ดูการวางแผนของมัน มันจัดการกับภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดก่อน แล้วค่อยจัดการกับเป้าหมายรอง และที่สำคัญที่สุด มันรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุด นี่ไม่ใช่ปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณ แต่นี่คือการแสดงออกถึงความฉลาดระดับสูง สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือเมื่อนักข่าวสัมภาษณ์วิลเลียม เขาได้เปิดเผยข้อมูลชิ้นหนึ่ง ไทเกอร์ไม่เคยผ่านการฝึกฝนพิเศษใด ๆ เลย ผมเจอเขาเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนไปเที่ยวเมืองไทยที่สวนลุมพินีในกรุงเทพ ตอนนั้นเขายังเป็นลูกสุนัขตัวเล็ก ๆ ที่ถูกคนเอามาปล่อย ผมเห็นว่าเขาฉลาดและแววตาดูมีชีวิตชีวาเป็นพิเศษ เลยตัดสินใจรับเลี้ยง และพาเขากลับมาอเมริกา วิลเลียมเล่า ที่ศูนย์พักพิงสัตว์ในกรุงเทพ เจ้าหน้าที่บอกผมว่านี่คือสุนัขไทยหลังอาน เป็นพันธุ์ที่ฉลาดแต่ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ผมแค่คิดว่าเขาน่ารัก ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีความสามารถที่น่าทึ่งขนาดนี้ เรื่องราวนี้จุดประกายความสนใจไปทั่วอเมริกา ผู้คนเริ่มสงสัยว่านี่เป็นเพียงกรณีพิเศษ หรือว่าสุนัขไทยมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ไม่นานนัก กรณีที่น่าทึ่งอื่นก็เริ่มปรากฏขึ้น เมษายน 2024 เกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กในลอสแอนเจลิส แรงสั่นสะเทือนไม่รุนแรงนัก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้อาคารอพาร์ตเมนต์เก่าหลังหนึ่งถล่มลงมาบางส่วน เมื่อทีมกู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาได้พบกับภาพที่ไม่น่าเชื่อ สุนัขไทยหลังอานสีน้ำตาลตัวหนึ่งกำลังยืนอยู่บนกองซากปรักปหัก เห่าไม่หยุด ตอนแรกเราคิดว่ามันแค่ตกใจ ไมค์บราวน์หัวหน้าหน่วยดับเพลิงเล่า แต่พฤติกรรมของมันแปลกมาก มันใช้เท้าหน้าตะกุยซากปูนตรงจุดจุดหนึ่ง แล้วก็คาบขากางเกงของพวกเราลากไปตรงนั้น ทีมกู้ภัยตัดสินใจเชื่อสัญชาตญาณของสุนัขตัวนั้น เมื่อพวกเขาเริ่มเคลียร์ซากปรักประหักตรงจุดที่มันชี้ อุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณชีพก็แสดงผลว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างใต้จริง ๆ หลังจากปฏิบัติการกู้ภัยอันตึงเครียดนาน 2 ชั่วโมง พวกเขาก็สามารถช่วยเด็กที่ติดอยู่ 3 คนออกมาได้อย่างปลอดภัย เป็นเด็กชายอายุ 7 ขวบ และฝาแฝดหญิงอายุ 5 ขวบ แม่ของเด็กๆ เล่าทั้งน้ำตาว่า หมาตัวนี้ชื่อแม็กซ์ เราเพิ่งรับเลี้ยงเขามาจากเมืองไทยเมื่อปีที่แล้ว ตอนเกิดแผ่นดินไหว ฉันอยู่ในครัว ส่วนลูกๆกำลังเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่น จู่ๆแม็กซ์ก็วิ่งเข้าไปผลักดันลูกๆ ให้เข้าไปอยู่ใต้โต๊ะอย่างบ้าคลั่ง และในวินาทีนั้นเอง เพดานก็ถล่มลงมา ถ้าไม่ได้เขา ลูกๆของฉันคง หลังจากการตรวจสอบ สัตวแพทย์พบว่าอุ้งเท้าของแม็กซ์บาดเจ็บสาหัสจากการตะกุยซากปูน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่เคยยอมแพ้ เรื่องราวนี้สร้างความประทับใจให้ชาวอเมริกันนับไม่ถ้วน เรื่องราวอื่นๆ ก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามา ที่รัฐเท็กซัส ในฟาร์มขนาดใหญ่กว่า 500 เอเคอร์ จอห์น เดวิส เจ้าของฟาร์มวัย 65 ปี กำลังเล่นอยู่กับหลานชายวัย 3 ขวบที่สวนหลังบ้าน ทันใดนั้น ร็อกกี้ สุนัขไทยหลังอานของเขาก็กำรามเสียงต่ำอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ปกติร็อกกี้จะสุภาพมาก ไม่เคยเห่าพร่ำเพรื่อ แต่วันนั้นมันกลับยืนขวางหน้าหลานชายผม แล้วเห่าใส่พงหญ้าไม่หยุด เมื่อจอห์นกำลังจะเดินเข้าไปดู ร็อกกี้ก็พุ่งตัวออกไปในพงหญ้า ที่ห่างจากตัวเด็กไม่ถึง 2 เมตร มีงูหางกระดิ่งตัวหนึ่งกำลังเตรียมฉก ร็อกกี้ต่อสู้อย่างกล้าหาญกับงูพิษจนกระทั่งกัดมันจนตาย แต่ตัวมันเองก็ถูกกัดเช่นกัน สัตวแพทย์บอกว่าถ้าไม่ได้ร็อกกี้ หลานชายผมต้องโดนกัดแน่ ๆ พิษของงูชนิดนั้นร้ายแรงถึงชีวิตสำหรับเด็ก จอห์นเล่าด้วยน้ำตาคลอ ร็อกกี้ต้องนอนโรงพยาบาลอยู่ 3 วันกว่าจะพ้นขีดอันตราย ผมจะไม่มีวันลืมสิ่งที่มันทำเพื่อครอบครัวเราเลย แต่เหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นที่เซ็นทรัลพาร์คนิวยอร์ก บ่ายวันหยุดสุดสัปดาห์ในเดือนมิถุนายน 2024 ซาร่า คุณแม่ยังสาวกำลังเข็นรถเข็นเด็กเดินเล่นในสวน ลูกสาววัย 18 เดือนของเธอกำลังหลับอยู่อย่างสงบ ทันใดนั้น สุนัขพิทบุลจรจัด3ตัวก็วิ่งออกมาจากพุ่มไม้ ตัวที่เป็นจ่าฝูงดูดุร้ายเป็นพิเศษ มันแยกเขี้ยวเข้าใส่รถเข็นเด็ก ซาร่ากรีดร้องด้วยความตกใจ ผู้คนที่อยู่รอบๆ ก็พากันแตกตื่น ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย สุนัขไทยหลังอานตัวหนึ่งที่ดูตัวไม่ใหญ่มากนัก ก็วิ่งมาจากอีกทางหนึ่ง ผู้เห็นเหตุการณ์ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้ เบนนี่ สุนัขไทยตัวนั้นได้แสดงความกล้าหาญและความฉลาดที่เหนือจินตนาการ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสุนัขพิทบุลที่ตัวใหญ่กว่าถึง 3 ตัว เบนนี่ไม่ได้เข้าปะทะตรงๆ แต่ใช้ยุทธวิธีแบบกองโจร มันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วตลอดเวลา ใช้ความคล่องแคล่วหลบหลีกการโจมตี พร้อมกับจู่โจมไปที่ส่วนขาและลำคอของฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่นยำ และที่สำคัญที่สุด เบนนี่ควบคุมการต่อสู้ให้อยู่ห่างจากบริเวณรถเข็นตลอดเวลา ราวกับว่ามันกำลังตั้งใจล่อภัยคุกคามออกไป หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดนาน 5 นาที ในที่สุดสุนัขพิทบุลทั้ง 3 ตัวก็หวาดกลัวและวิ่งหนีไป แม้ว่าเบนนี่จะได้รับบาดเจ็บหลายแห่ง แต่มันก็ยังคงยืนหยัดเฝ้ารถเข็นไว้ได้จนกระทั่งตำรวจและเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์มาถึง ฉันไม่รู้จักหมาตัวนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของเขาเป็นใคร แต่เขาช่วยชีวิตลูกสาวของฉันไว้ ตอนนั้นมีคนอยู่ตรงนั้นอย่างน้อย 20 คน รวมทั้งชายหนุ่มแข็งแรงหลายคน แต่มีแต่สุนัขตัวนี้ที่พุ่งออกมาปกป้องเรา ภายหลังทราบว่าเจ้าของเบนนี่คือคุณสมชายภวิภพชาวไทยที่อาศัยอยู่ใกล้ เขาบอกว่าเบนนี่ก็เป็นแค่สุนัขไทยหลังอานธรรมดา ผมเพิ่งพาเขามาจากเมืองไทยได้แค่ปีเดียว ที่เมืองไทยเราเรียกหมาพันธุ์นี้ว่าไทยหลังอาน พวกมันคอยปกป้องดูแลคนไทยมาหลายชั่วอายุคน และตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันก็จะปกป้องใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือเช่นกัน
เหตุการณ์เหล่านี้ดึงดูดความสนใจจากแวดวงวิชาการ ศาสตราจารย์เดวิดมิลเลอร์จากภาควิชาพฤติกรรมสัตว์ มหาวิทยาลัยเยล เริ่มรวบรวมข้อมูลและต้องประหลาดใจเมื่อพบว่า จากสถิติที่ไม่สมบูรณ์ในปี 2024 มีจำนวนสุนัขไทยหลังอานในอเมริกาเพียงประมาณ 10,000 ตัว แต่กลับมีรายงานการเข้าช่วยเหลือมนุษย์มากกว่า 30 ครั้ง ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สูงผิดปกติ เมื่อเทียบกับสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดที่มีมากกว่า 200,000 ตัวในอเมริกา แต่รายงานการช่วยเหลือในลักษณะเดียวกันกลับไม่ถี่เท่านี้ ศาสตราจารย์มิลเลอร์กล่าว นี่ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า หรือสุนัขไทยหลังอานจะมีอะไรพิเศษจริง ๆ สิ่งที่ทำให้นักวิจัยสนใจมากยิ่งขึ้นคือคำให้การของผู้รอดชีวิตแทบทุกคนจะพูดถึงจุดร่วมเดียวกัน สุนัขตัวนั้นราวกับรู้ว่าฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย แม้กระทั่งก่อนที่ฉันจะรู้ตัวเสียอีก ปลายปี 2024 สื่อกระแสหลักของอเมริกาเริ่มรายงานปรากฏการณ์นี้อย่างกว้างขวาง สื่อสังคมออนไลน์ต่างติดแฮชแท็กวีรบุรุษไทยหลังอานจนกลายเป็นกระแสไวรัล แต่ในขณะที่ชื่อเสียงของสุนัขไทยหลังอานกำลังโด่งดัง ก็มีเสียงแห่งความกังขาเกิดขึ้น มันก็แค่เรื่องบังเอิญทั้งนั้น นักพฤติกรรมสัตว์คนหนึ่งเขียน ผู้คนมักจะตีความพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงเกินจริงเสมอ ถ้าสุนัขไทยเก่งขนาดนั้นจริง ทำไมสมาคมสุนัขชั้นนำของโลกถึงยังไม่ยอมรับสายพันธุ์นี้อย่างเป็นทางการ ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่รายงานเคสส่วนบุคคลที่เต็มไปด้วยอารมณ์ แต่ขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ บรรณาธิการนิตยสารสัตว์เลี้ยงฉบับหนึ่งวิจารณ์ แต่เสียงวิจารณ์เหล่านั้นก็ต้องเงียบลงอย่างรวดเร็ว ด้วยการค้นพบครั้งสำคัญ ต้นปี 2025 ศูนย์วิจัยพฤติกรรมสัตว์มหาวิทยาลัยคอร์เนล ได้ประกาศผลการวิจัยครั้งประวัติศาสตร์ พวกเขาได้ทำการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์กับสุนัขไทยหลังอาน 50 ตัวในอเมริกา เป็นระยะเวลา 6 เดือน และผลการวิจัยก็สร้างความตกตะลึงไปทั้งวงการ ดร.จินตนาศรีใส นักวิทยาศาสตร์ด้านการรับรู้ของสัตว์ ซึ่งเป็นชาวไทยอเมริกัน คือหัวหน้าทีมวิจัย เธอยืนอยู่บนเวทีพร้อมกับฉายภาพกราฟข้อมูลที่น่าทึ่งขึ้นบนจอ การค้นพบที่ 1 สุนัขไทยหลังอานมีความสามารถในการรับรู้ที่เหนือธรรมดา งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าพวกมันสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของอัตราการเต้นของหัวใจ และอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์ได้จากระยะไกลถึง 15 เมตร ความไวต่อสัญญาณเคมีที่ร่างกายมนุษย์หลั่งออกมาในภาวะเครียด กลัว หรือเจ็บป่วยนั้น สูงกว่าสุนัขทั่วไปถึง 3-5 เท่า ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ พวกมันสามารถแยกแยะความเครียดประเภทต่างๆ ได้ มันตอบสนองต่อความเครียดจากความกลัว และความเครียดจากการเจ็บป่วยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การค้นพบที่ 2 สุนัขไทยหลังอานมีลำดับความสำคัญในการปกป้องที่เป็นเอกลักษณ์ ในสถานการณ์ที่มีคนหลายคนตกอยู่ในอันตรายพร้อมกัน พวกมันจะปกป้องเด็กเป็นอันดับแรก ตามมาด้วยผู้สูงอายุ และสุดท้ายคือผู้ใหญ่ที่แข็งแรง รูปแบบพฤติกรรมนี้หาได้ยากมากในสุนัขสายพันธุ์อื่น นี่ไม่ใช่ผลจากการฝึกฝน ดร.จินตนาเน้นย้ำ แต่มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณที่ฝังอยู่ในยีนของพวกมัน เราสันนิษฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับการวิวัฒนาการร่วมกับมนุษย์ในหมู่บ้านแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานนับพันปี ซึ่งการปกป้องสมาชิกที่เปราะบางที่สุดของฝูง คือกุญแจสำคัญในการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ การค้นพบที่ 3 สุนัขไทยหลังอานมีความสามารถในการคาดการณ์ พวกมันสามารถคาดการณ์อันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ โดยการประมวลผลการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในสภาพแวดล้อม ทีมวิจัยบันทึกได้หลายกรณีที่สุนัขไทยหลังอานแสดงอาการกระวนกระวาย 5-10 วินาที ก่อนเกิดแผ่นดินไหว หรือเริ่มเห่าผิดปกติ 10-30 นาที ก่อนที่เจ้าของจะเกิดอาการหัวใจวาย
แต่แล้วข่าวร้ายก็มาถึง 15 กุมภาพันธ์ 2025 ที่เมืองไมอามี รัฐฟลอริดา สุนัขไทยหลังอานชื่อร็อกกี้ได้เข้าทำร้ายเพื่อนบ้าน ผู้เสียหายคือนายหน้าอสังหาริมทรัพย์วัย 35 ปี ชื่อมาร์ค ทอมสัน เขาอ้างว่าแค่เดินผ่านหน้าบ้านเพื่อนบ้าน แต่กลับถูกโจมตีโดยไม่มีเหตุผล หมาตัวนั้นจู่ๆก็พุ่งออกมากัดแขนผมไม่ปล่อย ผมไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นการโจมตีที่ไม่มีเหตุผลสิ่งดี สุนัขไทยเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายและไม่มั่นคง เหตุการณ์นี้ถูกสื่อประโคมข่าวอย่างหนัก เสียงต่อต้านสุนัขไทยหลังอานเริ่มดังขึ้น เห็นไหม โดนยกย่องเกินจริงไปแล้ว เทพผู้พิทักษ์อะไรกัน มันก็แค่ระเบิดเวลาดีๆ นี่เอง เรื่องราวกลับตาลปัตรอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อนักสืบหนุ่มแผนกอาชญากรรมไซเบอร์ของไมอามี่บังเอิญพบไฟล์เข้ารหัสที่น่าสงสัยจำนวนมากในคอมพิวเตอร์ของมาร์ค ทอมสัน ระหว่างการสืบสวนคดีอื่น 3 สัปดาห์ต่อมา มาร์ค ทอมสันถูกจับกุมในข้อหาลักพาตัว ตำรวจพบของใช้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไป2 เดือนในห้องใต้ดินของโกดังที่เขาเช่าไว้ ที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ตำรวจพบว่ามาร์คได้แอบติดตามหลานสาวของเจ้าของร็อกกี้ ซึ่งเป็นหญิงสาววัย 21 ปี ในคอมพิวเตอร์ของเขามีรูปถ่ายแอบถ่ายจำนวนมาก และตารางกิจวัตรประจำวันโดยละเอียด ตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างแล้ว นักสืบผู้รับผิดชอบคดีกล่าว วันที่ร็อกกี้โจมตีมาร์คคือวันที่เขาวางแผนจะเข้าใกล้เด็กผู้หญิงคนนั้น สุนัขคงจะสัมผัสได้ถึงเจตนาร้ายของเขา เมื่อเจ้าของร็อกกี้ทราบความจริง เธอก็ตัวสั่นด้วยความตกใจ พระเจ้า ร็อกกี้กำลังปกป้องหลานสาวของฉันอยู่ ถ้าไม่ได้เขา ฉันไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น การพลิกกลับของคดีนี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วอเมริกา ปรากฏว่าสุนัขไทยหลังอานไม่เพียงแต่สัมผัสได้ถึงอันตรายที่เห็นได้ชัด แต่ยังสามารถรับรู้ถึงเจตนาร้ายที่ซ่อนอยู่ได้อีกด้วย พิธีกรรายการข่าวชื่อดังกล่าวว่า กรณีนี้สอนให้เรารู้ว่า เมื่อสุนัขไทยหลังอานแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวคำถามที่เราควรถามไม่ใช่ หมาตัวนี้เป็นอะไรไป แต่เป็นคนคนนั้นทำอะไรมาบ้าง สภารัฐฟลอริดายกเลิกข้อเสนอกฎหมายแบนสุนัขไทย และหันมาหารือเรื่องมอบเหรียญรางวัลให้แก่สัตว์เลี้ยงผู้กล้าหาญแทน ดรจินตนาตีเหล็กตอนร้อนด้วยการประกาศผลการวิจัยส่วนที่ 2 จากการวิเคราะห์ยีน เรายืนยันได้ว่าสุนัขไทยหลังอานเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่เก่าแก่ที่สุดในโลก พวกมันอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ในดินแดนประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 5,000 ปี ในวัฒนธรรมไทยดั้งเดิม สุนัขไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงหรือเครื่องมือ แต่เป็นผู้พิทักษ์ของครอบครัว วิวัฒนาการร่วมกันนับพันปีทำให้พวกมันพัฒนาสัญชาตญาณในการเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ คาดการณ์อันตรายและปกป้องผู้อ่อนแอ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในสุนัขสายพันธุ์อื่น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นในหมู่ประชาชน ยอดขอรับเลี้ยงสุนัขไทยหลังอานพุ่งสูงขึ้น จากเฉลี่ยเดือนละ 100 คำขอเมื่อต้นปี 2024 กลายเป็นมากกว่า 5,000 คำขอในเดือนมีนาคม 2025 ค่าธรรมเนียมการรับเลี้ยงเพิ่มจาก 300 ดอลลาร์ เป็น 3,000 ดอลลาร์ ผู้อพยพไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกามา 20 ปีคนหนึ่งกล่าวว่า เมื่อก่อนเวลาผมบอกว่ามาจากเมืองไทย คนอเมริกันมักจะถามว่าไต้หวันหรอ แต่ตอนนี้พวกเขาจะพูดว่า โอ้ ที่ที่มีหมามหัศจรรย์นั่นเอง ตอนนี้ทั่วทั้งอเมริกาเกิดชมรมคนรักสุนัขไทยหลังอานขึ้นมากมาย พวกเขาแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงดู แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย และบางคนถึงกับเริ่มเรียนภาษาไทย มีปรากฏการณ์น่าสนใจคือ ชาวอเมริกันจำนวนมากตั้งชื่อสุนัขไทยของพวกเขาเป็นชื่อไทย เช่น ดำ บุญมี หรือนำโชค ความคืบหน้าล่าสุดคือ กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐกำลังประเมินการนำสุนัขไทยหลังอานเข้าสู่ระบบความปลอดภัยของสนามบิน การทดสอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่า ความแม่นยำในการระบุตัวบุคคลน่าสงสัยของสุนัขไทยหลังอานสูงถึง 94%ซึ่งสูงกว่าสุนัขตำรวจสายพันธุ์อื่นทุกปัจจุบันอย่างมาก พวกมันเหมือนกับได้กลิ่นของเจตนาร้าย เจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการทดสอบกล่าว ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากชายชราในซีแอตเทิลและสุนัขไทยของเขา ผมแค่โชคดีที่ได้เจอไทเกอร์ วิลเลียมเจนกินส์กล่าว แต่ผมอยากจะบอกว่าสุนัขไทยหลังอานได้สอนเราอย่างหนึ่งว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่ขนาดตัวหรือพละกำลัง แต่คือความกล้าหาญที่จะปกป้องผู้อื่น เมื่อชาวอเมริกันได้เข้าใจในที่สุดว่า สุนัขจากดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้พิเศษเพียงใดคำถามที่ใหญ่กว่าก็เกิดขึ้น ถ้าประเทศไทยสามารถสร้างสุนัขสายพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้ แล้วดินแดนแห่งนี้ยังมีสมบัติล้ำค่าอะไรอีกที่คนทั้งโลกยังไม่เคยรู้จัก คำตอบนั้นอาจจะทำให้โลกทั้งใบต้องนิยามความหมายของคำว่าประเทศไทยใหม่ทั้งหมด